ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะนะและนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบปะกับผมละอ่อนสายเพาะ Fishing ครับ วันนี้ผมได้มา จังหวัดแพร่ครับผม ผมได้มาลงอ่างเก็บน้ำ แม่น้ำปิงเอ้ยอ่างเก็บน้ำน้ำปิง อยู่แถวน้ำชำครับ น้ำชำห้วยม้าครับผม ก็หมายนี้ก็ อ่างนี้ก็ได้รับคำแนะนำจากนักตกปลาจังหวัดแพร่นะครับก็ ก็พี่ๆน้าๆจังหวัดแพร่ก็ได้แนะนำมาว่าเออก็ สามารถมาลงได้นะครับอ่างนี้ก็จะมีเฉพาะปลานิลปลายี่สกปลานวลจันทร์นะปลาจีน โอเควันนี้ผมก็ เอาเบ็ดลงไว้ละสี่ห้าคันนะ แล้วก็จะลองเล่นหลิว ระยะ ห้าเจ็ดมันไกล ตอนนี้ก็ตีเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มารอลุ้นกันยาวๆ นะ หวังว่าจะมีตัวปลานะครับ ตะเกีย มันกินหลิวครับ มันกินชิงหลิว ผมไม่ได้ใส่เส้นด้วยกัน มันไปเรื่อยเลย ปูดครับ เอาใหม่เนาะ มาแล้วครับผมปลาตัวแรกของวันปลาตะเพียน เมื่อกี้ไปถามน้าๆเพื่อนแม่เนาะที่เพื่อนได้ปลานะครับเพื่อนบอกว่าใจไม่ฟมน้อยๆนะครับที่นี่ใจไม่ฟมแกนน้อย แล้วก็ตะขอเบอร์น้อยประมาณเบอร์ถ้าเป็นของชินุก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับน้อยๆบางๆเบาๆ โอเค ไปไปไป น่าจะเพียงตัวเดียวพี่ พูดได้เจ้า ไม่ได้ใส่เสื้อกันอ่ะ เอาครับผมปลาแก้มช้ำครับ นี่ ปลาแก้มช้ำตัวที่สองละ อันนี้มีน้าดำ น้าดำมาเอวตัว ตัวหาครับเจ้าถิ่น <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครับผม ห้าโมงแรงครับก็ ปลาก็เริ่มเงียบแล้ว บอกว่า มาอ่างแล้วจะไม่ผิดหวังนะ อันนี้คือ ผมไม่ได้ตาได้ใส่เซฟเนาะแต่เจ้าเนี่ย ก็คือกำลังทอยเหยื่อไว้ กำลังจะมาเอาเซฟนั่นแหละ แล้วไปมวยอย่างผู้ อย่างจ้องแก้แล้วก็ลวดหนังแล้วปลากินอ่ะ น่าจะเป็นปลาตัวใหญ่อยู่ครับขนาด ผมใช้สายหน้าสิบปอนด์เอ้ยสายเมนอ่ะสิบปอนด์ แล้วสายหน้า ใช้อยู่หกปอนด์ มันขาดครับเพราะผมไม่ได้มีเซฟนะผมพยายามจะปล่อยละ จะ ความคิดอ่ะจะปล่อยคันนะแต่กลัวคันอ่ะจะไปกลางน้ำ เพราะว่ามันยื้อแล้วครับมันมันไปเรื่อยมันเข้าเลยเนาะ ไม้แรกเลยก็เกือบท้อครับว่าจะจะปิกแล้วมาเจ้าก็คือว่า มันขาดไม้แรกเลยอะ <laughs> ผมว่าก่อนน่าจะประมี ก่อนใหญ่ยังอยู่ น่าจะมีไซส์อยู่ครับตัวที่มันขาดนะ กินชิงหลิวครับ ก็พยายามยื้อแล้วมันไม่ได้ครับ ผมก็ไปจ้างเอานะเพราะผมก็กำลังตก ฮัดตกหลิวเนี่ย มาจ้างเอาเหมือนกันครับก็ พยายาม ต่อไป นี่ก็ อย่างน้อยก็บอกปามครับเนาะ สองแต้มอยู่ เดี๋ยวน่าจะปล่อยครับ เพราะว่ามัน ปอกินเนาะมีตะเพียนกับแก้มช้ำ จะปล่อยสู่อ่าง นะครับ <coughs> ปลาตะเพียน ไซส์งามๆหนึ่งตัวครับแล้วก็เป็นปลาแก้มช้ำนะครับหนึ่งตัวเนาะ ตัวตุ้ยเลยแหละแก้มช้ำเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อย ปล่อยสู่ธรรมชาติเหมือนเดิมครับปล่อยบ่อเลยเนี่ยมันแบบปอกินเนาะ